เสียงจะไม่พอในสภาต้องหาซื้อเสียงฝ่ายค้านไปเป็นพวกนะยังมีคนมาทาบทามผมเลยพรรคเสรีรวมไทยไปอยู่ด้วยได้ไหมโทษผมให้ส้นตีนไปเลยนะครับ ท่านก็ช่วยกรุณาถามท่านประยุทธ์ให้หน่อยนะครับด้วยว่าที่เป็นใหญ่มาทุกเนี้ยโกงเขามาตลอดใช่ไหมตำแหน่งก็โกงเลือกตั้งก็โกงเอารัดเอาเปรียบคนอื่นมาทั้งชีวิตยังไม่รู้จักพออีกหรือ
การเลือกตั้งที่นครศรีธรรมราชผ่านไปปีนึงแล้วอยู่ๆท่านก็มาฉายคลิปอย่างนี้คนนครศรีธรรมราชเสียชื่อครับขอให้ยุติเลยครับ
ผมขอเรียนว่าผมเป็นผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐหมายเลขสี่นะครับแล้วก็ที่เอาภาพเอาคลิปที่มาถ่ายเนี่ยนะครับบอกว่าหมายเลขสี่ไปที่ไหนนะครับไปแจกผมไม่เคยได้ปฏิบัตินะครับก็เป็นการใส่ความเอาเอกสารที่เป็นเท็จเข้ามาอภิปรายนะครับขอให้ท่านประธานได้โปรดพิจารณาด้วยครับ
ครับ ครับ
ผู้สมัครไม่มีใครสักคนเอาไปจ่ายถ้ามันจ่ายก็โง่สิฮะมันก็ให้คนอื่นไปจ่ายแทนสิตัวเองจะไปจ่ายทำไมใครๆก็รู้กันอยู่นะครับถึงแม้จะไม่ใช่หัวหน้าพรรคนะครับแต่ก็มีผู้บารมีพอพรรค นี้เสนอให้คุณเป็นนายกรัฐมนตรีไม่มีอำนาจได้ไงนะครับแต่มีอำนาจขนาดนี้นะพรรคก็แตกยับเยินขนาดนี้จนกระทั่ง เสียงจะไม่พอในสภานะครับต้องหาซื้อเสียงฝ่ายค้านไปเป็นพวกนะยังมีคนมาทาบทามผมเลย พรรคเสรีรวมไทยไปอยู่ด้วยได้ไหม โทษผมให้ส้นตีนไปเลยนะครับท่าน มาติดต่อผมได้ไง นะครับ
ถอนนะครับ
เนี่ยแหละหาวิธีทางเพื่อที่จะอยู่ต่อไปให้ได้
เสรีพิศุทธ์ครับ ท่านเสรีพิศุทธ์นะ คำว่าส้นตีนไม่ควรนะครับ
ครับครับถอนครับ ท่านก็ช่วยกรุณาถามท่านประยุทธ์ให้หน่อยนะครับด้วยว่าที่เป็นใหญ่มาทุกเนี้ยนะครับโกงเขามาตลอดใช่ไหม ตำแหน่งก็โกงเลือกตั้งก็โกงเอารัดเอาเปรียบคนอื่นมาทั้งชีวิตยังไม่รู้จักพออีกหรือ หลักฐานก็ชัดๆเห็นเห็นก็อยู่ เมื่อโกงเองแล้วจะไปสอนคนอื่นให้ไม่ให้โกงได้ไงครับ ดัชนีการคอร์รัปชันที่จึงต่ำลงมาทุกนี้ ปีนี้ลงมาถึงหนึ่งร้อยสิบแล้วนะครับต่ำกว่ามาเลลาวเพื่อนบ้านเราสิ ท่านประธานครับ เมื่อคุณประยุทธ์ทำไม่ได้ ผมขอขออนุญาตเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหาเพื่อป้องกันการทุจริตเลือกตั้งนะเบื้องต้นนะครับ ห้าประการด้วยกัน นะครับคงเป็นไปตามที่คนสวยของผมนะโพสต์ข้อความ ในการเลือกตั้งที่ชุมพรสงขลา ประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งเพราะซื้อเก่งกว่าอ่านะครับอันนี้พูดเลยไปนิดนึงชุมพรสงขลานะครับ คนสวยนี่บอกว่าประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งเพราะซื้อเก่งกว่า เพราะฉะนั้นผมก็อนุมานได้ว่าที่นครและที่อื่นๆที่พรรคประชารัฐซื้อ ก็ซื้อเก่งกว่าประชาธิปัตย์ถึงได้เป็นผู้แทนนะครับ ท่านนายกท่านก็เข้ามายังไงท่านท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับ นะทำงานมาปีนี้ก็ปีที่แปดแล้ว นะ ร่างกายมันก็หมดสภาพแล้วละครับเห็นที่พูดพูดเนี่ยความจริงหมดสภาพแล้วนะครับ นะเดินจะ หัวทิ่มล้มกระมัมอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับ อายเขานะครับ จิตใจก็หวั่นไหวดูดิครับ จิตใจหวั่นไหวเขาเขียนไว้ไง ก็ถูกไล่เพ้อหน้าตาผมเหมือนคนนอนไม่หลับนะพูดมากนี่ชักหวั่นไหวแล้วอยู่มาหกเจ็ดปีเอ้ถ้าพ้นไปจะเป็นยังไงบ้างนะครับหวั่นไหว ความรู้ก็ไม่มี นะครับสมัยเป็นผู้ครับกองร้อยผู้กองพันผู้การกรม เวลาผักชีแพงนะครับ ไก่แพงหมูแพงเฮ้ยทหารปลูก มันก็ได้แก้ไขปัญหาได้แต่ตอนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ใช้วิธีการเดิมโอ้แสดงว่าองค์ความรู้ไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีก็มีความรู้ความคิดเหมือน นะผู้กองร้อยกองพันอะไรต่างๆแค่นั้นเองนะครับ นะดูจากคลิปนะฮะจะเห็นภาพ นะหญิงคนหนึ่งนะฮะ ชื่อนางเกียงมาขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยเพราะปรากฏเป็นข่าวทั่วไปแล้วนะฮะ เดินเข้ามานะมาพบ แหล่งข่าวนะครับ นะ เพื่อยื่นเงินให้สามร้อยบาทสองคนนะครับทั้งแม่เขาสองคนก็เป็นหกร้อยบาทนะครับแล้วบอกให้เลือกเบอร์หนึ่งด้วยเนี่ยเดินออกไปก็ยังยกมือขึ้นเบอร์หนึ่งนะครับ ครับชัดเจนไหมครับจ่ายให้ผู้สมัครคนละสามร้อยนะฮะแต่ความจริงครับท่านประธาน ไม่ใช่คนละสามร้อยนะความจริงนะ การซื้อเสียงมันห้าร้อยบาทนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านที่รับเงินมาแล้วนะฮะก็ รับเงินห้าร้อยนี่ก็ชักไปหนึ่งร้อยนะครับผู้ที่จะนำเงินไปแจกกับผู้มีสิทธิ์ก็ชักไปอีกหนึ่งร้อยก็เหลือห้าร้อยบาทเหลือสามร้อยบาทนะครับ ผมเองเดินหาเสียงทุกวันนะครับ ที่ลำปางเนี่ยห้าอำเภอไม่เคยเห็นผู้สมัคร พรรคพลังประชารัฐเบอร์หนึ่งแต่อย่างใดเลยครับ ต่อไปจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ ขออนุญาตนะฮะประชาธิปัตย์เบอร์สามพลังประชารัฐเบอร์สี่ลองฟังคลิปดูเลยนะครับ
น้องครับพี่เห็นว่าตอนนี้มันมีเรื่องการจ่ายเงิน
อันนี้ต้องซักถามต้องคลุมหน้านะครับไม่งั้นเขาไม่ยอมพูด
ซื้อเสียงกันแล้ว น้องได้ข้อมูลได้รับกับตัวเองว่ายังไงบ้างคะ
นะครับ เกรงไม่ ไม่ปลอดภัยนะครับ
เขาจดชื่อ แล้วเขาเขาให้ตังค์
เราตรวจสอบนะสัมภาษณ์มาได้สองคน
คนละห้าร้อย
จดชื่อที่ไหนจากที่บ้านเหรอ
ค่ะตามตามตามบ้าน ตามที่อยู่
เขามาเดินถึงบ้านเลยเหรอคะ
อืมเขามีอีกคนก่อนที่มาเสียง คนในบ้านเขาหากันเอง
แล้วไป ส่งชื่อให้ใครอ่ะคนที่มาจดชื่อคือใครอ่ะ
เป็นแถวบ้านค่ะ
คนแถวบ้าน
เดี๋ยวต่อกันเลยก็ได้
แล้วเอาเงินมาให้ยังตอนนี้ได้รับเงินยัง
ไม่ได้รับแล้วค่ะ
เออ
เบอร์แล้วค่ะ
ได้สองเบอร์เลยเหรอ
ค่ะ
มีเบอร์อะไรบ้าง
เบอร์สามกับเบอร์สี่ค่ะ
เหรอเขาให้เท่าไหร่
คนละห้าร้อย
โอ้ให้เท่ากันด้วย
ค่ะ
อ๋อเหรอ แล้วแล้วในบ้านได้กันทุกคนเลยเหรอ
ได้ทุกคนค่ะ
อ๋อ แล้วแล้วเงินไว้ไหนคะไปเก็บไว้แล้วเหรอ
จ่ายไปแล้วค่ะ
อืม อืม อ๋อมีการมาจดชื่อจากในชุมชนในน้องเป็นคนอำเภออะไรนะ
อำเภอพระพรหมค่ะ
อยู่อ๋อเหรอคะ อืมอำเภอพระพรหม อยู่ในเขตสามอะนะนครศรีใช่ไหมคะ
ยังไม่จบอะ
น้องคิดไงเนี่ยกับการที่เขาจ่ายเงินกันอย่างเงี้ย
ครับนี่คงคงคลิปแรกหมดแล้วมั้งฮะต่อไปขออนุญาตอีกคลิปนะฮะสั้นๆ
สองเบอร์ <laughs> ให้สองเบอร์ น้องเบาะแส
อยู่ใน
นะ
ที่น้อง
ใจแล้ว
ครับคลิปที่สอง
มีจะเล่าอะไรพี่ฟังคะ
เหตุ
เบอร์สี่เขาแจกตังค์ที่บ้านแจกคนในครอบครัวในว่าหนูไม่ได้เรามาทำงานที่อื่น
ทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยเกิดที่อำเภอพระพรหมนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช นะฮะทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
มาแจกตังค์เบอร์ไหนมาแจก
เบอร์สี่ค่ะ
แล้วใครเป็นคนมาจดชื่อหรือทำอะไรยังไงอะ
คนแถวบ้าน
คนแถวบ้านมาจดชื่อ
ค่ะ
เป็นอสมหรือเป็นหน่วยงานไหนยังไงปะคือใครคือชาวบ้านแถวนั้นเหรอ
น่าจะเป็นคนที่อยู่ติดกับ คนใหญ่คนโต
อ๋อเหรออย่างนั้นเลย
ค่ะ
เหรอแล้วเขาจดชื่อเอ่อคนในบ้านน้องไปแล้วยังไงคะหลังจากนั้นกี่วันเงินถึงมา
ไม่ไม่ถึงสิบวันค่ะ
ครับ
ไม่ถึงสิบวัน
กราบเรียนประธานที่เคารพครับ
เหรอ
เงินเพิ่งได้เมื่อวาน
ท่านประธานครับ
เงินเพิ่งได้เมื่อวาน เหรอเขาเอาเงินมาให้ที่บ้านแล้วเหรอ
ผมกราบเรียนประธานครับ
ให้แล้วค่ะ
เห็นบอกว่าน้องมี
กราบเรียนประธานครับ
ครับ
สายันยุติธรรมนครศรีธรรมราชครับ
ครับผม
ผมขอประท้วงตามข้อหกสิบเก้าครับ ห้ามมีผู้อภิปราย นำวัสดุใดๆมาใช้ การเลือกตั้งในนครศรีธรรมราชผ่านไปปีนึงแล้ว อยู่ๆท่านก็มาฉายคลิป ไม่รู้มันจะพรรคไหน อย่างนี้คนนครศรีธรรมราชเสียชื่อครับขอให้ยุติเลยครับ
ครับเข้าใจว่าไปขออนุญาต รองประธานไว้แล้วนะครับ
ขออนุญาตนะครับท่านประธานทั้งหมดเนี่ย
ประเดี๋ยว พาดพิงผู้ใดนะฮะพาดพิงพรรคการเมืองหรือพาดพิงผู้ใดเนี่ยมีสิทธิ์ครับครับ เชิญครับ
ขออนุญาตครับท่านประธานที่เคารพครับ ครับกับผมครับนาย กองตรีอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่สาม
ครับผม
พรรคพลังประชารัฐครับ ผมขอประท้วงท่านผู้อภิปรายครับตามข้อบังคับที่หกสิบเก้าครับ การอภิปรายต้องอยู่ในประเด็นหรือเกี่ยวกับประเด็นที่กำลังปรึกษากันอยู่ครับ และก็ เป็นการนำเอกสารหรือวัตถุใดๆมาในที่ประชุมนะครับผมขอเรียนว่าผมเป็นผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐ หมายเลขสี่นะครับ แล้วก็ ที่เอาเอกเอาภาพเอา คลิปที่มาถ่ายเนี่ยนะครับบอกว่า หมายเลขสี่ไปที่ไหนนะครับไปแจกผมไม่เคยได้ปฏิบัตินะครับ ก็เป็นการ ใส่ความนะครับ เอาเอกสารที่เป็นเท็จ เข้ามา อภิปรายนะครับ
ครับ
ขอให้ท่านประธานได้โปรดพิจารณาด้วยครับ
กับ อนุญาตได้อภิปรายต่อหรือว่าเดี๋ยวเมื่ออภิปรายจบแล้ว
กราบขอบพระคุณครับ
ท่านผู้ที่เกี่ยวข้องมีสิทธิ์ที่จะชี้แจงนะครับ
ครับท่านประธานครับ
เชิญครับ
ผู้สมัครไม่มีใครสักคนเอาไปจ่ายถ้ามันจ่ายก็โง่สิฮะ มันก็ให้คนอื่นไปจ่ายแทนสินะครับตัวเองจะไปจ่ายทำไมใครๆก็รู้กันอยู่นะครับ นะ อ่ะเมื่อฟังคลิปจบไปแล้วนะครับเขาก็ระบุไว้ชัดเจน เบอร์อะไรมั่งนะครับ